โอ้ดวงจำปา เวลาส้มดอก คิดถึงบ้านซอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นได้ ในกลิ่นเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้ บิดาปลูกไว้ตั้งแต่ใดมา เวลา งอยเหงา ยังสวยบรรเทาให้หายโศกา โอ้ดวงจำปา กูเคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กลิ่นเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นตาหัก
ดีใจแทนเด็กๆที่ เด็กจะได้มีโอกาสมีห้องสมุดนะครับ
ในโลกของความฝันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโลกของเด็กเนี่ยมันสวยงาม แต่จริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่าในโลกของความเป็นจริงยังมีเด็กอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับโอกาส
ยิ่งได้เห็นน้องๆมีความสุขจากสิ่งที่เรานำไปให้นะคะ ก็ยิ่งทำให้เรายิ่งอิ่มใจเข้าไปใหญ่เลย
เจ้าเป็นดอกไม้
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ครูค่ะ
อยากเป็นครู อยากเป็นครูเพราะอะไรคะ
ก็ จะนำพาให้ประเทศก้าวหน้าก็ได้ค่ะ
อืม
ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ได้มา สร้างห้องสมุดและห้องพยาบาลให้ค่ะ
โอ้ดวงจำปา บุพา เมืองลาว งามดัง ดวงดาว สาวลา ปลื้มใจ เมื่อตกอยู่ในแดนดินลานสาง เมื่อใด พลัดพรากอดีตพลัดจากบ้านเกิดเมืองนอน คอยจะเอาเจ้า เป็นเพื่อนห่วมเหงา เท่าสิ้นสีวา